สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับเนาะมือนี้ก็อยู่ที่หอประทับปูชีปะขาวเช่นเคยครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อข้อสำคัญก็อย่าลืมอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะมื้อนี้เสี่ยนำเอารถ 4652 มาครับ FC ครับ 4652 เข้ามาเด้อครับเด้อมื้อนี้เสี่ยเพิ่นมาเนาะครับเนาะ เอาไปติดตามอ่าฟังมื้อนี้เสี่ยจวนเพิ่นสิอ่าเพิ่นสิมาเว้าอหย่างสู่ฟังนะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะเพิ่นก็มาตามคำสัญญาเหมือนคือเพิ่นสิ
ตัดสินนักร้องเสียงดี
ครับอย่าลืมนะครับเมื่อนั้นเพิ่นมาตัดสินนักร้องเสียงดีนะครับ FC ครับ
ตัดสินตัดขาดไปแล้วครับผมเนาะตามือสิมาตัดเชือก
หักเชือก
ตัดเชือก
อ่าตัดเชือก
ตัดเชือกให้
อ่ารวยข้ามปี
เรื่องข้ามปี
เนาะครับเนาะ
โทษ
ผมรอติดตามเดินกันครับ
อ่า
พัดลมเฮาหันไปพุ่นบ่
เอา หึ
อืมอืมเราพานไป
เอา
ไปหันไปหาเสีย
ลัคนา เอา
อืม
นั่งผิดทางก็พอไหวมือนี่
อืม
ว่าซื่อ
อืม
เอาหนาวบ่
เอา
ๆเออเขาไปเอาเปิดไปนู่นก็ได้เออว่านี่ก็เออ
พูดอะไรนะ
เอาไปหาปูก็ได้พุ่น
อุ้ยหันไปพุ่นเด้อ
เออเออถ้าเรียกกันว่าเออ
เออคุณอ่ะเออ ครับคุณ
หนาวอะสร้าง
อืม อืม
เอานั่งพิธีอีกแล้วบ่ง่ายอีกเข้า
อืม ไม่อืมอืมอืมทำไมส่งวันนี้เสียเสียไม่ส่งนั่งไปเลย
อืม เอานี้นั่งเลย
เออบ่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 ส่งดอก
ไม่มีส่งเสียไม่ได้ส่ง
เออ
แต่บ่ส่งกับเขาคักแล้ว
เออ เพราะว่าเลขนอนเอา
มึงเรียกนอนเอาดิ
อ่ะมากันก็ยังนะครับนาคีมา
เออใช่ไหม
ของสะไพของอ่าวเด้อ
อืมไม่เป็นไรละให้ดังอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
ใช่ละเอาปิดไปก่อนเถอะนะ
กดได้ยังเอาเลย
ครับผม
เป็นหมด
เรียกหลังเขาปั้นหนึ่งอยู่แล้ว
ว่าได้ก่อน
<laughs> เรียกหลังเขาปั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับเด้อว่าเลขบนเนี่ยเขาว่ามันจะเป็นสี่หนึ่งกับสี่มาแน่นอน
หนึ่งกับสี่นะครับเนาะ
อืม เออ ขอโทษที่มันจะถูกบนถูกล่าง
ครับ
อืมขออภัยล่วงหน้าเรียบร้อย
แมนขออภัยหลายๆ
ครับผม อืม
คิดว่าต้องถูกแน่นอนครับหนึ่งกับสี่มาแน่นอน
ครับผม
หนึ่งอยู่ล่าง อาจจะเป็นหลักสิบพร้อม
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวหลักสี่นี่ เอาจังซี่ซะลักซี่นี่ให้ให้กลับไปนำเด้อ
ครับ
สี่แปดแปดสี่จังซี่นะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยเอาไว้ออกบนแปดสี่หนึ่งก็ได้
อะไร ครับ
เลขล่างอาจจะเป็นสิบสี่จังซี่นะครับ
ครับ
ได้ทั้งสองอย่าง
แล้วก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
พิจารณาเอาผมก็ อยากให้ FC เพิ่นถือทุกคนล่ะครับ
อ
ผมืบ่แพงเลขพร้อม
ม
ครับผม
รู้พร้อมกันทั่วประเทศ
อืม
ดังทะลุประเทศพุละงวดนี่ครับ แม่นหนึ่งสี่แปด
โอ้โห ฟันธงแล้วเสีย หางเดียวเลยเหรอคะ
เออ เลขล่างหนึ่งสี่ก็อย่าให้เท่านั้นต้องไม่ให้คนเหมือนเหมือนเงินหลายดิ
อืม
อืม
ถ้าใครชอบเลขวิ่งก็ต้องหนึ่งกับสี่
ค่ะ
ครับ
หนึ่งกับสี่
เออ มาล่าง เลขล่างออกสิบสี่เลขบนก็ออกหนึ่งสี่แปดไปอย่างสินะ
อ่า
ครับผม
โอ้
อืม
ย
โอ้สองเด้งเลย
เอ้า มาเอง
ครับ
มาคุ้นๆนะเลขตัวนี้นะตรงกับเลขรถ
เอ่อ โอ้ย
แม่นบ่
หนึ่งสี่
อืม
เออ
เออ
เอออ่ามันเรื่องรถ
อืม
แม่ครัวหวนกับแม่น
อืม
มื้อคืนนี่ฝันอยู่
บ่
อืม
เราก็จะได้เราต้องจะได้เพราะทุกคนนั่นแหละ
ดำตึงเนาะเสียเนาะ
เพราะว่าผมไม่แพงอยู่แล้วครับเลข
ครับผมครับ
อืม
แต่แต่คนมาบ่ให้ผมบอก ผมยังบ่บ่ยอมเลย
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับ
อืม
เลขล่างมีหนึ่งนะครับ เลขบนมีสี่ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
ซื้อให้ได้
ซื้อ
อืม
ผู้ใดยุเออผู้ใดอยุไกลลอตเตอรี่ก็จับไปเลยครับสี่ต่างๆหนึ่งต่างๆครับ
ให้ได้ อืม
อืม
อาจไม่เป็นผมให้หนึ่งสี่นะครับ
ครับ
เลขล่างอาจจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งห้าก็ได้ คือกันไว้เนาะ
ครับ
ครับผม ครับอืม
กันไว้
เลขบนก็เป็นสี่เจ็ดสี่แปด
อืม
แม่เรียกบนกันหนึ่งสี่เกียรหนึ่งสี่เก้ากันไว้ครับ
โอ
ครับ
้
ตัวกันไว้ไว้มันพลาดเลยจังสินะ
ครับผม
ครับ
ล้อมไว้ล้อมไว้
อืม อ้อมรั้วไว้เนาะเสี่ยเนาะ
เออซื้อขึ้นซื้อลงครับเลขผม
ครับ อืม
บ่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 ไปไกลครับ
ครับ
การอาจจะเป็นสี่เกียรบนอาจจะเป็นสี่เก้าจังสินะ
อัน
อืม
สี่เกียรสี่แปดสี่เก้า
ครับ ๆ
คุณซื้อหนึ่งสี่คุณก็ซื้อหนึ่งสามหนึ่งห้าเท่านั้นแหละกันเท่านั้นจบเลย
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งห้า
อันที่ว่า
เดี๋ยวตัวท็อปของผมเอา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 ซ้ำนี่ได้หนึ่งสี่แปดครับหนึ่งสี่พ่อ
ครับ นึ โอ้ 148 กับ
หนึ่งสี่แปด
14 เนาะครับเนาะตัวท็อปของเสี่ยจวนนะครับ
อืมจบเลย
FC ครับ อืม
ถ้ามันฝันดี
ครับ
เหลือเกินมันคือกับฝันเห็นเห็นอีกดิ
ครับผม
อืม
ผมฝันว่าคู่ขึ้นแหละครับ
อืม
ฝันว่าคู่ขึ้นแต่มันคือนั้นมันชัดเจน
อืม
คือมันขึ้นของผมฝัน เห็นผู้หญิงแก่โป้ครับ
โอ
อ่
แต่ว่าแต่
้
า
ว่าบ่ได้จับเขาดอกครับบ่ได้จับเห็น
อืม
อ่า
เห็นซื่อ
เห็น
ครับ
อืม
ๆเดี๋ยวผมว่ามันเลขสิบติดสี่แน่นอนล่ะ
อืมครับผม
เบิ่ง
โอ้
ติดสี่นะคะเสีย
เป็นผู้หญิงคือเก่า
อืม
อืม เห็นผู้หญิงคือเก่า ตั้งแต่ที่แรกก็ว่าขี่รถสวนกันกับ
สวนกัน
เด็กน้อยนะครับเนาะ
อืม
ครับ บัดนี้ก็ว่าตกลง น น้ำเลยบ่เสี่ย
เออ เขาเขาเขาแถลกลงน้ำเขาเจือดลงน้ำมาบอกให้ยังไงบ่เหรอ
ครับ ๆตกลง โอ้ เออ อาได้ครับ
ค่ะอ่า
เอาแล้วเนาะ
เสี่ย
FC รับรับชมทั่วโลกค่ะเสีย
เดี๋ยว อครับเอออา
เออห้าห้า FC เพิ่น
อ่าหรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษดี
ครับผม
โอ้ว่าเราไอ้ว่าได้เอาลูกสาวมาให้แปลให้เนาะ
โอ้ ก็มีล่าม
เออพี่ลามอยู่พี่ลาม
โอ้ ครับๆ
ล่ามอยู่
เออลูกสาวว่าได้เอามาสั่นเนาะโอ้ลูกสาวหน้ามาว่าท่านสั่นลูกสาวธรรมดาว่า
ๆอืม เออครับผม
อืม
สิมานำอยู่เรียกว่า
มี FC อยู่ต่างประเทศอยู่นะ ขนาดปู่ยังภาษาอังกฤษเลย
อืม แต่กินน้ำมะพร้าวก็ยังว่าเด็ด
เออ แม่น
coconut water water อยู่ว่า coconut น้ำมะพร้าวอะไรบอกเปลี่ยนอยู่ปูกันเลย
ครับเออ เออ
เอาเอาบอกถ้าอย่างน้อยก็เด้อ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
FC ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
คือพ่อน้ำสองเนี่ยฝันแล้วครับ
ครับ
ฝันว่าไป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 ดูงานข้างนอก
ครับผม
มีคนขับรถให้นะครับ
ครับผม อืม
คือรถคันของผมเอ่อที่ผมขี่ไปรถคันของผม แต่ผมไม่ได้ขับ
ครับ
ให้ให้เพื่อนขับนะครับ
ครับผม
พอดีมีมอเตอร์ไซค์สวนทางกันมาอย่างนี้ครับ
อืม
เออ มันเป็นทางไม่ดีเท่าไหร่ทางโค้งนะครับ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์เด็กมันเลยเจิดลงน้ำโอ้ยมันแมนหมดโอ้ยมันเป็นอะไรซักเราเนี่ยเจิด
โอ้ โอ้ มอเตอร์ไซค์ซ้อน 4 มา
ซ้อนสีอัดสีมันเลยเจิดแถลกอย่างที่ว่าเป็นอะไรซักเนี่ยรถไทยมันว่าจะไงล่ะ
เออ เออ
มันแหกโค้งแหละครับ
เออ
เออ
แฉลบ ๆ ครับ
เออมันสลับสลับ ไม่ใช่แถลก ไม่ใช่เจิดลงน้ำอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ทีนี้ผมก็บอกโชเฟอร์ผมว่าจอดรถช่วยเด็กก่อนแต่
อืม
ครับผม
แต่
ค่ะ
อืม
โชเฟอร์ผมนะบอกว่ากลัวจะมีความผิดอย่างนี้
ครับอืม
อืม
ผมว่าช่วยเหลือคนคนอ่ะ มันมันไม่มีความผิดหรอกครับ
อืม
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 ผมเลยไปช่วยเด็ก เด็กไม่เป็นอะไรนะครับสี่คน
ครับ ครับผม ครับ
เด็กสี่คนนะ
เออ
ครับ
คะเสีย
มอเตอร์ไซค์ก็ก็ไม่เป็นอะไรมอเตอร์ไซค์ล้มแต่เด็กมันตกลงน้ำนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ อืม
ผมลงไปช่วยเขาดึงขึ้นมาทุกคน
ครับ
อืม
ผมเลยถามว่าทำไมเกโรงเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับผม
เขาบอกว่าเขามาเอาของให้คุณครู
อ๋อ
เอ่อเด็กสี่คนอยู่ห้องเดียวกัน เขาบอกว่าหนูอยู่ปหนึ่งอย่าง
ครับ
อืม
อืมครับ
นี้นะครับ นี่แหละเป็นเป็นที่มา
ป. 1
เออ ผมเลยตีว่าเลขจะมีหนึ่งกับสี่นะครับ เพราะว่าเด็กมันสี่คนใช่ไหมล่ะครับ
อืม
เออ เด็กเขาบอกว่าหนูอยู่ปหนึ่งค่ะ
ครับผม อืม
แต่ผมได้ชอบว่ามันจะเป็นหนึ่งสี่นะครับเลขล่าง
ครับ อืม อ๋อ
เลขบนผมก็ให้เป็นหนึ่งสี่แปด
ครับ
หนึ่งสี่แปด
เออผมก็ขอโทษล่วงหน้า เพราะว่ามันจะออกบนล่างงวดนี้นะครับ
ครับผม
เออ มันจะออก เออ ให้คนได้เงินเยอะๆงวดนี้นะครับ
ครับ
ถ้ามีทุนงวดนี้งวดหน้าผมมีในใจให้เลยครับ
อืม
งวดหน้านี่ปีใหม่
ใช่เพราะว่าเสียบอกว่าฝันแล้ว
เออ วันที่สามสิบครับ
ครับผมอืม
อื
ส่งท้ายปีใหม่เสี่ย
ม
ฝันตั้งแต่พร้อมกันกับสองแปดงวดที่ผ่าน
จวน
ค่ะค่ะ
มานะครับ
โอ้ ครับผม
โอ้
แต่อันนี้อุบไว้ก่อน เพราะว่าถ้าจะบอกไปมันจะสับสนนะครับ
ค่ะเพราะว่าสามสิบก็ได้แล้ว
ครับผม ครับ
เออสามสิบก็ได้มาแล้วไม่ต้องนอนอีกแล้วไม่ต้องฝันอีกแล้วก็ได้อีกแล้วนะ
เสียว่า ใช่ใช่เสียบอกอยู่
โอ้
ครับ
อ่า
งวดนี้เอาหนึ่งสี่แปดไปก่อน
หนึ่งสี่แปดไป
ครับ
เออหนึ่งผมว่าเลขมันจะมีสี่กับหนึ่งนะครับ
ก่อน
ครับ
ค่ะ
เลขล่างมันจะมีหนึ่งผมว่า
อืม
เลขบนมันจะมีสี่
อืม อืม
ถ้า FC ซื้อนะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้
ครับ
ซื้อหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืม
ครับผม
เลขล่างนะครับ
ครับ
อืม
เลขบนซื้อหนึ่งสี่แปด
ครับ
แล้วก็ลดลงมาก็เป็นหนึ่งสี่เจ็ดหรือหนึ่งสี่เก้า
ครับ ครับ
ก็มีเท่านั้นแหละครับ ก็จะถูกบนล่างอยู่แล้วอย่างนี้
ครับ ฟันไปเลยบนล่าง
เออฟันไปเลยครับ ตั้งแต่ ผมบอกมายังไม่เคยผิดสักสักทีเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับยืนยันได้ครับ
อืมเลขบนยังเออเลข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 วิ่ง ผมยังไม่เคยผิดสักทีตั้งแต่มาอยู่กับปูนะครับอืมนั่นแหละ
ครับผม
FC พิจารณาดูนะครับนะหนึ่งสี่แปด
ค่ะ
ครับ
กับสิบสี่หนึ่งสี่นะครับ
ครับ อืม
ผมแปลอัลบั้มเป็นชุดพิเศษเลยโต้ร่มหนาว
โอ
โอ้้ อืมโต
ที่ได้มากิน เอ่อตำมะฮู้เฮิม
ปั้นข้าวจี่แล้วกินปั้นข้าวจี่ทาไข่แล้วเสีย
เออ เออกินปลากี้ถ้าใครก็ได้ยังสินะครับ
อืม
ให้ถ้าเพื่อนอยากมานี่เนาะอยากมาหาบ้านแม่คู่หอมหวนจังซี่นะครับ
ครับผม ครับๆ
อืม
ถ้าเพื่อนมาอยากพ่อผมก็ให้แม่คู่หอมหวนโทรบอก
ครับ
อืม ค่ะ
เออเพื่อนคนก็มาถ่ายรูปหลายๆเนาะบ่เออเนาะ
ค่ะ
ครับ แม่นครับ
วันพระเอกเกาหลีแหม่ผมบ่ได้เศร้าจากเทียได้ถ่ายแต่รูป
เออ
FC เพิ่นมาแต่บุรีรัมย์
ค่ะ
ครับ
เออก็มีเนาะอ่าน้องบัดน้องกีน้องกีบุรีรัมย์
ครับผมแม่น ครับ ครับ หนองกี่นางรอง
เออ แล้วก็มาตั้งแต่มหาสารคามก็มี
ครับ ครับ
มาทั่วไทยล่ะมีฮอดภาคใต้เด้
ครับแม่นแม่นครับ
ครับผม
ภาคใต้ก็มามื้อนั้นเพิ่นมานครศรีนะครับเพิ่นมาเยี่ยมญาติเพิ่นเพิ่นได้ล่วงมาพี่
ครับ ครับ
มาเห็นเสี่ยจวนโอ้ยเสี่ยจวนหล่อจุงเบยว่าซั่นเอาคือบอกว่าซั่นตัวจริงหล่อจุงเบยว่าซั่นเอาคือเป็นแต่ซักเนี่ยเนาะ
เออ
เออ คือว่าแต่ว่าตัวจริงงามเพิ่นว่างามกว่าอยู่อยู่อยู่ในอัน
ครับอืมอืม
เอ่อในในนี่เนาะ
อยู่ในกล้อง
ครับผม
เอออยู่ในกล่องถ้าอยู่ในกล่องเราอื้อหยืออยู่ว่าซั่นถ้าตัวจริงคือขึ้นหน่อยคือจอยแท้
เออ
เออรูปหล่อจุงเบยว่าซั่นป้าคือเป็นซั่นมากหลายกันว่าจุงเบยว่าซั่น
เออ ครับ
เอาตามนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออได้ได้พอดีแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ผมฝากหนึ่งสี่แปดบน
ครับ
ค่ะ
ล่างหนึ่งสี่เท่านั้นนะครับ
ครับผม ครับ
เออสุดงบหน่อย
ครับ
ให้ได้ทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
ให้ถูกทุกคน
ครับ
เออ เป็นอัลบั้มซูเแล้วแต่ใครจะหาซื้อได้ครับ
ครับ ครับ
เลขผมออกไปตอนนี้ต้องมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หนึ่งสี่แปดถ้าใครชอบวิ่งก็หนึ่งกับสี่
ครับ
วิ่งหนึ่งกับสี่ถ้าจะได้บนกับล่างด้วย
ครับผม
ขอโทษที่มันถูกบนล่างนะครับเนาะเอาซะละเนาะ
ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ FC ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ร่ำรวยทุกคนครับร่ำรวยทุกคนครับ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 
ครับผม ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็พอดีเลยครับเนาะครับเนาะ
อืม
ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อไปกับเสี่ยจวนเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับเนาะผู้เคยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะครับเนาะนี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ